เดี๋ยว เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นไม้หนึ่งต้นนะครับที่เอาเป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่ผมได้ เขาเรียกผมได้ลก เพาะปลูกไว้นะครับนะแล้วก็ผมก็กำลังจะจะตัดนะครับนะเรียกว่าจะตัดแล้วก็ขยายพันธุ์นะจากการที่ผมซื้อมาครั้งแรกนะใบเดียวนะครับนะใบเดียวนะครับนะใบละ สามพันห้าร้อย นะเรียกว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเลยที่หลายๆคนแสวงหาแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นด่างนะครับนะเรียกไม้มงคลที่ด่างนะครับนะเงินไหลมาด่างขาวครับเพื่อนๆไปดูกันนะว่าไม้มงคลด่างขาวเป็นอย่างไรนะ
อีกต้นหนึ่งที่เรียกว่าเงินไหลมาด่างขาวนะครับเพื่อนๆดูได้เลยนะครับนะความด่างของเขาสวยมากนะเดี๋ยวจะ ตัดนะครับนะตัดข้อแล้วก็ ทำพันธุ์นะครับนะเพื่อนๆครับเอาละดูเลยนะครับนะนี่ความความสวยนะครับนะความสวยความคลาสสิกของเงินไหลมาด่างขาวนะครับเพื่อนๆ โคตรสวยนะครับนะสวยมากๆเลย
ใส่มูแน่นี่นี่ใส่มูเลยครับเพราะเงินไหลมาด่างขาวใครมีไว้นะครับนะผมกล้าพูดเลยว่าอ่า เขาเรียกอะไรเอาไปตั้งตรงไหนนะครับนั้นแล้วให้หมูนะครับนะเพื่อนๆเอาไปตั้งข้างบ้านทั้งซ้ายทั้งขวาเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์นะเงินไหลมาเข้าบ้านนะครับนะหน้าบ้านซ้ายหน้าบ้านขวานะครับนะแล้วพอยอกยอดไหลนะครับนะผมบอกได้เลยนี่คือเคล็ดลับนะเงินจะไหลมาเทมาเพราะเงิน ไหลมาด่างขาวครับเพื่อนๆว้าวลืมถ้ามีไฟกระพริบกระพริบนะหรือลืม ไปดูตะกบนะก็สอนสร้างแบรนด์เหมือนเดิมแต่นี้นี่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 ตอนตอนนี้นะครับนะคุยเรื่องต้นไม้ก่อนแวบหนึ่งนี่